วอนอย่าด่วนสรุปโยงการตายช่วงช่วงกับไผ่เลี้ยงและพาหลินฮุ่ยกลับ จากกรณีการตายของช่วงช่วงหมีแพนด้าตัวผู้อายุ สิบเก้า ปี เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ต่อมาปรากฏว่ามีกระแสข่าวที่พยายามเชื่อมโยงการตายของช่วงช่วงกับการนำหลินฮุ่ยหมีแพนด้าตัวเมียกลับประเทศจีนนั้น นายประเสริฐศักดิ์บุญตระกูลภูลทวี อดีตหัวหน้าโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทย หรือหมอต่อ ซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการ คนแรกและใกล้ชิดกับหมีแพนด้าทั้งช่วงช่วงและหลินฮุ่ย ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมความพร้อมที่จีน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้ความเห็นว่าในเรื่องนี้มองว่าทุกอย่างต้องพิจารณาตามหลักการและเหตุผล ซึ่งเบื้องต้นไม่ควรเชื่อมโยงกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการชันสูตร หาสาเหตุการตายของช่วงช่วงให้ทราบชัดเจนก่อน ด้วยว่าเป็นเหตุเป็นผลกระทบต่อการเลี้ยงหลินฮุ่ยหรือไม่อย่างไร โดยหากไม่เกี่ยวกัน หรือไม่มีผลกระทบแล้ว มองว่าย่อมไม่มีเหตุใดๆ ที่จะต้องให้มีการนำหลินฮุ่ยกลับไปประเทศจีน ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน